สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อาดัมรถถังจิตรเมืองนนท์
ครับผม
โอ้โหเห็นข่าวช็อกโลกเมื่อเช้าช่วงเช้านี้ น้องโอ
ได้ดูได้ดูได้ดูครับ
น้องโอฮามายิมโดนโจนาธานแฮกเกอร์ตี้น็อกแฟนๆชาวไทยนี่ช็อกกันทั่วประเทศเลย
ผมผมก็ถือว่าผมก็ช็อกเหมือนกันแต่อย่างที่บอกไปครับต่อย ONE Championship อะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะว่านวมมันเล็ก มันพลาดกันได้หมดเราก็ไม่สามารถทนทานของอาวุธมวยได้ ผมก็เป็นกำลังใจนะครับอยากให้ทุกคน อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับพี่โอนะครับผมเชื่อว่า หนึ่งกำลังใจของทุกคนคนไทยทุกคนเนี่ยให้พี่โอผมคิดว่าเขาจะกลับมาเป็นตำนานได้อีกครั้งเขาเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดของนักมวยรุ่นหลังๆนะครับผมคิดว่าอยากให้เขากลับมาเข้มแข็งแล้วก็คว้าแชมป์ได้อีกครั้งหนึ่ง
ครับแล้วก็หลังจากที่แฮกเกอร์ตี้น็อกน้องโอได้ เขาได้ สัมภาษณ์หลังเกมมาช่วงว่าเขาอยากให้เราซึ่งเป็นแชมป์รุ่นแบนตัมเวทวันแชมเปี้ยนชิพอยู่นี่ปีน้ำหนักขึ้นไป
สำหรับ
มีทางเป็นไปได้อะไรยังไงบ้างครับ
ได้แน่นอนครับไม่มีปัญหาแต่ถ้าพี่โอเป็นแชมป์เนี่ยผมไม่กล้าปีนแน่นอนครับเพราะผมต้อง เคารพให้เกียรติรุ่นพี่ครับเพราะว่าเราไม่อยาก ชกกับคนไทยด้วยกันเหมือนเราไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศถ้ามันถึงจุดจริงๆเราค่อยว่ากันแต่ในเมื่อเรายังมีคู่ต่อสู้ให้เลือกเราก็ต้องหาคู่ต่อสู้ต่างชาติก่อนดีกว่าเพราะว่าเราอยากให้ทุกคนได้ครองแชมป์ muaythai ของแต่ละรุ่นให้ครบ แล้วก็เอามาฝากคนไทยดีกว่าความคิดผมนะแต่ในเมื่อเอ็กตี้เป็นแชมป์ ผมสามารถปีนขึ้นไปเจอคุณได้แน่นอนครับ
แล้วน้ำหนักนี้มันจะมีความได้เปรียบเสียเปรียบอะไรยังไงบ้างครับ
ถ้าถามว่าได้เปรียบเสียเปรียบไหม ผมก็คิดว่าผมอาจจะเสียเปรียบเขาเพราะว่า เขาลดลงมาอย่างน้อยๆเขาก็ต้องเจ็ดสิบกว่าเกือบเกือบแปดสิบ แต่ผมน้ำหนักก็ปล่อยๆก็ประมาณเจ็ดสิบหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะไม่เท่าไหร่ลดมาแค่สี่ห้าโลปกติเพราะผมยังต่อยอยู่รุ่นไฟเวทได้หกสิบเอ็ดกิโลแต่ถ้าถามว่ายิ่งทุกวันนี้ผมก็โตขึ้นเรื่อยๆน้ำหนักมันก็ยิ่งเยอะขึ้นผมสามารถ ปีนขึ้นไปหกสิบห้าได้ครับ
เปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นไปได้นี่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ได้ไหม
ถ้าผม เดี๋ยวผมขอไปคุยกับบอสชาตรีก่อนครับว่ามันเป็นในทางทิศไหนได้บ้างถ้าผมชนะไฟนี้ ผมสามารถท้าเอ็กตี้ ชิง ข้ามรุ่นเลยได้ไหม ต้องไปรอติดตามครับเพราะผมต้องปรึกษาผู้ใหญ่ก่อนครับ
อืมแล้วกี่กี่กิโลครับถ้าแบกขึ้นไปจากที่เราเป็นแชมป์อยู่
เพราะผมต่อยผมเป็นแชมป์อยู่หกสิบเอ็ดกิโลครับแล้วไปต่อยเวทเอ็กตี้ก็หกสิบห้าครับ
ก็ถือว่าสี่โล
หกสิบห้าหกสิบหก
สี่โลสี่โลก็ประมาณเกือบสิบปอนด์เลย
ใช่ครับใช่ครับสี่ห้าโลครับ ใช่ใช่ครับ
แล้วตรงนี้เราไม่กังวลกดดันเลยอ่ะ
ผมคิดว่าไอ้กังวลไหมก็กังวลครับไอ้เสียเปรียบไหมเสียเปรียบแน่นอนครับเสียเปรียบทุกอย่างแต่ผมคิดว่า ผมอยาก ทำมันให้ได้มันเป็นความท้าทายของผมที่ต้องลองผมอยากลองในสิ่งที่ยากผมไม่อยากลองในสิ่งที่ง่าย ผมอยากพัฒนาตัวเองไปอีกขั้นหนึ่งผมอยากลองดูว่า ในเมื่อเราเคยชนะเอ็กตี้มาแล้วเนี่ยไฟเนี้ยไฟที่สามเขาก็ยังคาใจผมเหมือนกันเขาก็อยาก rematch ผมแต่เขาน้ำหนัก เยอะเกินไปแล้วแล้วก็ไม่ได้เจอกันสักทีจนเขาปีน้ำหนักขึ้นไปเขาว่าเป็นแชมป์ผมคิดว่าผมอาจจะไปชกกับเขาได้
ซึ่งเขาก็กล่าวหลังหลังเกมการชกว่ายืนยันแล้วว่าถ้ารถถังกล้าปีนเวทเข้ามาเขาเขาเองก็พร้อมที่จะป้องกัน
ได้ครับเดี๋ยวเจอกัน ไม่นานเดี๋ยวผม รอโอกาสเราได้เจอกันแน่นอนแฮกเกอร์ตี้ภาคสาม
ครับมีอะไรอยากฝากถึงโจนาธานแฮกเกอร์ตีบ้างครับ
ก็ คุณอาจจะเป็นสัตว์ร้ายกับทุกคนนะครับแต่ไม่ใช่สำหรับผมเพราะผมคือปีศาจ ที่กระชากเข็มขัดของคุณมา
ครับผมก็จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่รอติดตามครับผม
รอติดตามครับผม
ขอบคุณมากครับผมครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ